พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราอยู่กับตัวเองเสมอ ดูจิตตัวเอง ดูการกระทำของตัวเอง ถ้าเห็นว่ามันเป็นโทษ ก็ให้เราเลิกคิด เลิกทำ ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ ก็ให้เราเจริญขึ้น ธรรมะ เมื่อรู้แล้วแต่ไม่ลงมือทำ มันก็ไม่มีความหมายอะไร มันก็เป็นได้แค่เพียงรู้ เป็นสัญญาความจำเท่านั้น ไอ้รู้ในสัญญาความจำนี่แหละ ที่เหล่าบรรดานักรู้ธรรมถกเถียงกันอยู่ เอาความรู้ในทางธรรมมาอวด มาเบียดเบียนกัน ของฉันถูกบ้าง ของแกผิดบ้าง นั้นเรียกว่าเป็นผู้รู้ แต่ไม่ใช่ผู้ที่เข้าถึงธรรมะอันทรงคุณค่าต่อหัวใจดวงนั้น เราจะต้องน้อมนำเอาธรรมะไปลงมือปฏิบัติ ไปลงมือทำ ทำเอาจนให้มันรู้แจ้งเห็นจริง ขึ้นมาในจิตในใจนั่นแหละ ถึงจะเรียกได้ว่าผู้ที่เข้าถึงธรรมได้อย่างแท้จริง